สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับ วันนี้มาพบกับวิชาภาษาจีนอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเหล่าชื่อเหมือนเดิม นายสมชนกหลอดคำนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ที่เราจะได้เรียนด้วยกันนะครับ และหลังจากนี้ไปจะเป็นการทำแบบทดสอบนะครับ แต่ครั้งนี้เราเป็นการเรียนครั้งสุดท้าย แล้วอาทิตย์นี้นะครับ เหล่าซือจะให้นักเรียนนำใบงานวิชาภาษาจีนนะครับ มาส่งด้วยนะครับ ดังนั้นคาบนี้คาบสุดท้ายก่อนสอบให้นักเรียนตั้งใจเรียนด้วยนะครับผม โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปเรียนกันเลยนะครับ我们来预习课文นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทบทวนเนื้อหาเดิมก่อนนะครับ โอเค บทเรียนที่เราเรียนไปคือบทเรียนที่มีชื่อว่าหนีห่าวนะครับหนีห่าวเนาะหนีห่าวแปลว่าอะไรเอ่ยแปลว่า สวัสดีนั่นเองนะครับ บทเรียนนี้ โอเคอ่ะถ้าเกิดจำได้ไหมนักเรียนหน้าที่5นะครับ หนังสือเรียนหน้าที่5ถ้าเกิดเราเจอกันใช่ไหม เราจะทักทายกันด้วยคำว่าออกเสียงตามเราชื่อหนีห่าวอีกหนึ่งครั้งครับหนีห่าวหนีห่าวแปลว่า สวัสดี สมมุติว่า เราเดินไปเจอเพื่อนๆนะครับ เราทักทายกันเนาะด้วยคำว่าหนีห่าวนะครับ เพื่อนก็จะตอบกลับเราไปว่าหนีอะไรหนีอะไรหนีห่าวเช่นเดียวกันนะครับ นักเรียนโอเคไหมอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดเจอกันเราจะทักทายกันเป็นภาษาจีนว่าหนีอะไรหนีห่าวนะครับ และตอบกลับคืนไปว่าหนีอะไรดีมากหนีห่าวนะครับผม แต่ถ้าเป็นมาเจอคุณครูล่ะ เราจะทักทายคุณครูว่าอย่างไร คุณครูในภาษาจีนออกเสียงว่าเหล่าอะไรเอ่ยเหล่าอะไรเหล่าชื่อออกเสียงสิเหล่าชื่อเหล่าชื่อห่าวแปลว่า สวัสดีใครเอ่ย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณครูนั่นเองนะครับอ่ะออกเสียงมาอีกครั้งหนึ่งเหล่าชื่อห่าวแปลว่า สวัสดีคุณสวัสดีคุณครูนะครับ คุณครูก็จะตอบกลับเราคืนไปว่า หนีห่าวนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับ ทบทวนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนาะอีกอันนึงที่เราจะทำการทบทวน ก็คือสระเดี่ยวในภาษาจีน 3 ตัวนะครับ 3 ตัว ตัวที่ 1 ตัว A ในภาษาอังกฤษ ตัวที่ 2 ตัว O ตัวที่ 3 ตัว E นะครับ ตัว A ในภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่าอย่างไรเอ่ย อ่านออกเสียงตามเราชื่อ R อีกหนึ่งครั้งครับ R R R นั่นเอง นะครับ ต่อไปตัวภาษาอังกฤษตัว O อ่านเหมือนเดิมเลยก็คือ O อีกครั้งหนึ่ง O นะครับ และตัวที่ 3 ตัว E อ่านว่า ยังไงเอ่ยจำได้ไหม ออกเสียงว่า เออออกเสียงสิ ออกเสียงว่า เออนั่นเองนะครับอีกครั้งหนึ่งตัว A อ่านว่า R ตัว O อ่านว่า O ตัว E อ่านว่าเออ3 ตัว R O E นะครับที่จริงนักเรียนเรียนไปครบทั้งสิ้น 6 ตัวแล้วนะครับแต่ในบทนี้เราซื้อยกมาแค่ 3 ตัวเท่านั้นนะครับผมโอเคไหม และบทเรียนใหม่วันนี้นะครับ เราจะมา ทำอะไร นักเรียนเปิดหนังสือเรียนวิชาภาษาจีนไปหน้าที่ 8 เปิดไปหน้าที่ 8 เลยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเซิงเตี้ยวเซิงเตี้ยวหรือในภาษาไทยก็คือวรรณยุกต์ในภาษาจีนนะครับ วรรณยุกต์ในภาษาจีนมีอยู่ทั้งหมด 4 เสียงเนาะเสียงที่ 1 เสียงที่ 2 เสียงที่ 3 เสียงที่ 4 นะครับเสียงที่ 1นักเรียนลองจำลองว่าเรากำลังนั่งรถอยู่ นะครับเสียงที่ 1 ทางตรงนะครับสัญลักษณ์ก็คือขีดตรงมาแบบนี้ เสียงที่ 2 เรากำลังขึ้นภูเขาสัญลักษณ์ก็เลยเฉียงขึ้นแบบนี้นะครับเสียงที่ 3 เรากำลังลงเขาแล้วก็ขึ้นเขาสัญลักษณ์ก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะครับ เสียงที่ 4 เรากำลังขับรถลงเขาสัญลักษณ์ก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะครับ เสียงที่ 1เสียงที่ 1 เสียงที่ 2 เสียงที่ 3 เสียงที่ 4 อีกหนึ่งครั้งเสียงที่ 1 เสียงที่ 2 เสียงที่ 3 เสียงที่ 4 โอเคไหมเสียงที่ 1 ขับรถทางตรง เสียงที่ 2 ขึ้นภูเขา เสียงที่ 3 ลงและขึ้นภูเขา เสียงที่ 4 ลงภูเขานั่นเองนะครับ ให้นักเรียนจำสัญลักษณ์ไว้ให้ดีนะครับผม โอเคไหม อีกครั้งหนึ่งเสียงที่ 1 ทางตรง เสียงที่ 2 ขึ้นภูเขา เสียงที่ 3 ลงและขึ้นภูเขา เสียงที่ 4 ลงภูเขานั่นเองนะครับ โอเค ต่อไป ทีนี้ นักเรียนมาดูนะครับ ภาษาไทยก็มีเสียงวรรณยุกต์เหมือนกัน ภาษาจีนก็มีเช่นเดียวกันนะครับสำคัญเลยเราจะต้องเทียบให้ได้นะครับว่าภาษาไทยกับภาษาจีน เสียงที่ 1 เสียงที่ 2 เสียง 3 เสียง 4 นั้น แทนเสียงอะไรใกล้เคียงกันอ่ะนักเรียนมาดูเสียงที่ 1 ขีดแบบนี้ใช่ไหมครับ แทนด้วยเสียงสามัญเนาะเสียงที่ 2 เฉียงขึ้น แทนด้วยเสียงจัตวา เสียงที่ 3 เป็นแบบนี้นะครับ ลงและขึ้นภูเขา แทนด้วยเสียงเอกและจัตวา เอาง่ายๆ เสียงเอกอย่างเดียวนะครับ และเสียงที่ 4 ลงภูเขา แทนด้วยเสียงไม้โทนะครับ เสียงสามัญ เสียงที่ 1 สามัญ เสียงที่ 2 จัตวา เสียงที่ 3 เสียงเอก และเสียงที่ 4 เสียงโทนะครับผม ก่อนอื่นจำสัญลักษณ์ให้ได้ ถ้าไม่ได้รีกลับไปดูเลยนะครับ และเรามาจำว่าแต่ละเสียงนั้นแทนด้วย เสียงอะไรในภาษาไทยนั่นเองนะครับ สามัญจัตวาเอกและโทเนาะโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับป .1 เราจะเรียนให้รู้ว่าสัญลักษณ์มีอะไรบ้าง และเราจะเรียนให้รู้ว่าสัญลักษณ์นั้นแทนด้วยเสียงอะไรในภาษาไทยนั่นเอง ส่วนการฝึกออกเสียงขึ้นป .2 เราจะมาฝึกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคอ่ะทีนี้เรามาทำสุดท้ายใบงานกันนะครับ นักเรียนหยิบใบงานขึ้นมาหยิบขึ้นมาเลยนะครับพอนักเรียนหยิบขึ้นมานะครับ เราเปิดใบงานไปแผ่นสุดท้ายเลย นักเรียนทำหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นที่1เนาะแผ่นนี้นะครับ แผ่นที่2คือแผ่นนี้นะครับ ใบงานที่2ทำให้เรียบร้อยนะครับ แผ่นที่3คือล่าสุดในสัปดาห์ที่แล้ว และแผ่นที่4คืองานสุดท้ายวันนี้นะครับ มาทำพร้อมกันเลยอ่ะก่อนอื่นเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ อย่างเช่นเหล่าซื้อก็จะเป็นเด็กชาย สมชนก หลอดคำ ป 1/3 เลขที่ 16 สมมุตินะครับ มา วันนี้ ตามคำชี้แจงนะครับเขาบอกว่า ให้ลักษณะของวรรณให้เขียนสัญลักษณ์วรรณยุกต์ในภาษาจีนและคัดตามรอยประนะครับให้บอกลักษณะของวรรณยุกต์นะครับผม วรรณยุกต์ในภาษาจีนมีทั้งหมด4 เสียงนะครับ เสียงแรกก็คือเสียงที่ 1 สัญลักษณ์คือแบบนี้เลยตรงๆนะครับ เอาใหม่เขียนสวยๆนะครับ ตรงๆแบบนี้แทนด้วยวรรณยุกต์ในภาษาไทยคือเสียง สามัญนะครับ จากนั้น นักเรียนก็ คัดตามรอยปะเลย นะครับแบบนี้เลยนะครับ ทำพร้อมกันเลยเนาะ แค่นี้เองนะครับ โอเคไหมเสียงที่ 1 ต่อไปเสียงที่ 2 สัญลักษณ์คือ เฉียงขึ้นแบบนี้ แทนด้วยเสียงในภาษาไทย คือเสียง จัตวานะครับ จัตวานั่นเอง และนักเรียนก็คัดตามรอยไปเลยนะครับ ค่อยๆทำนะครับไม่ต้องรีบเขียนให้ตรงๆตามรอยปะสวยๆเลยนะครับ ต่อไป ข้อที่ 3 เสียงที่ 3 สัญลักษณ์คือ แบบนี้นะครับแทนด้วยเสียงวรรณยุกต์ในภาษาไทยคือ เอกเสียงไม้เอกนะครับ โอเคไหมแล้วก็คัดตามรอย ไปเลยนะครับนักเรียน ถ้าเราซื้อคัดไม่ตรงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และเสียงสุดท้ายเสียงที่ 4 สัญลักษณ์คือ แบบนี้แทนด้วยไม้โทนะครับ แล้วก็คัดตามรอย ลงมาเลยนะครับ แค่นี้เองนะครับง่ายมากใช่ไหม เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นใบงานสุดท้ายแล้วนะครับถือว่าเราทำครบทั้ง4แผ่น ครบเดือนกันยายนแล้วนะครับดังนั้น ในอาทิตย์นี้ เมื่อนักเรียนมารับข้อสอบนะครับเราชื่อจะให้นักเรียนนำ ใบงานภาษาจีนทุกแผ่นเลยนะครับทำให้เรียบร้อยเนาะ นำมาส่งเหล่าซือนะครับ ที่คุณครูประจำชั้น ห้อง 1 ก็จะเป็น1/1 ก็จะเป็นคุณครูเปิ้ลนะครับ1/2 ก็จะเป็นคุณครูบุ๋มนะครับ1/3 ก็จะเป็นคุณครูสุสวัสดิ์นะครับ ให้นักเรียนทำใบงานทั้ง 4 แผ่นเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย และนำมาส่งนะครับ และก็แลกกับข้อสอบไปนะครับ โอเคไหมโอเค อย่าลืมนำมาส่งนะครับสำหรับการเรียนในวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในครั้งหน้า ครั้งนี้บายบาย 再见ครับ